วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแถลงข่าวจับกุม นักร้องนำวงเมทัลเอี่ยวเว็บพนันเป็นผู้ดูแลการเงินที่หมุนเวียนกว่า ห้าสิบ ล้านบาท โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้จับกุมตัวนายศิวชกรินอายุ สามสิบเจ็ด ปีประกอบอาชีพเป็นนักร้องนำวงเมทัลไทยวงหนึ่ง ชาวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ หนึ่งสองแปดห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นตัวการในการดูแลบัญชีระบบเว็บและเป็นคนถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ตามจุดต่างๆในพื้นที่ กรุงเทพมหานคร โดยถูกจับกุมตัวได้ที่ห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงทรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกทม โดยผลการตรวจค้นห้องพักพบของกลางและได้ตรวจยึดรถยนต์เบนซ์ เอ สองศูนย์ศูนย์ สีดำ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน หนึ่งเครื่องและสมุดบัญชีธนาคาร ห้าสิบแปด บัญชี โดยตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอยู่ในชั้นผู้บริหารเว็บไซต์เขารับสารภาพว่าใช้เงินเกินตัวเยอะ รายได้ไม่พอจนต้องดิ้นรนหารายได้อย่างอื่นจากไลฟ์สไตล์กินหรูอยู่แพง